Welcome to P P Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับบองค่ะ
Welcome to prephim Channel สวัสดีครับทุกคน
ดูซิวันนี้จะได้กี่เพลง ชุดนี้นี่ชุดที่สามไอยชุดนี้คือเพลงที่สามแล้วนะแล้วดูซิว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่าฮ่อง่วงแล้ว
เออ โอเคทุกคนเพลงนี้ที่เราเลือกมาทำเป็นเพลงของศิลปินใหม่ไหมก็เริ่มจะไม่ใหม่แล้วนะสำหรับผมโอเคเพราะว่าผมก็เคยทำเพลงเขาไปแล้วแล้วผมก็เคยบอกแล้วว่าดีขึ้นทุกเพลงคุณภาพขึ้นทุกเพลง
ใช่
DayNewYear นั่นเองครับผมชื่อเพลงรอยทิพย์นะครับมี
อืม
TANTHAM DOH
ไป
Pilot เหรอ Black ดี
Black D M
เอ็ม Licky
การอ่านชื่อของพวกเราถ้าเราผิดพลาดอะไรก็เหมือนตอนนั้นอะที่เราอ่านบอก
ใช่ใช่
บี เค ไอ อะที่จริงอ่าน บี เค in
อ๋อ โอเคแก๊งนี้นี่คือผมแบบ recommend แล้วกันอยากให้ไปฟังกันเยอะๆผมว่าเพลงดีคุณภาพได้
ใช่
rhyme ได้อารมณ์ได้ feel ได้เดี๋ยวไปดู reaction เพลงนี้กันแล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมหมวกทุกอย่างอยู่ในลิงก์ข้างล่าง
ดูดบุหรี่เหรอตีนะ <laughs>
เออ ได้วะ ถ้าสอนนะมันได้เนี่ยวิธีการแบบนี้แหละคือสอนดี
คิดว่าฉันเชื่อเหรอวัง อืม
ดีป่ะ
feel น้องเปลี่ยนมากเลยเนาะเออ
วันนี้ไม่มีเธอมาอยู่ที่บ้านเหมือนฉันโดนดินเข้ามาถมที่หน้าจะทักหาเธอก็มีแต่ผมที่กล้าตอนเธอบอกลาก็มีแต่
อืม
โคตรชอบรามน้องคนนี้
ผมที่บ้าแดดมันแยงมากับฝนที่ซ่ารักของเรามีแต่ผมที่สร้างเส้นทางของเรามีแต่ผมที่ล่างทุกหยดน้ำตาเข้ามาถมที่หน้าเคยตื่นขึ้นมามองหน้าเธอบนเตียงแต่วันนี้ตัวฉันมันกลับอยู่คนเดียวแล้วไหนล่ะคนที่มันเคยนอนเคียงคนที่เคยเคียงข้างคนที่เคยกลมเกลียวปล่อยให้ชะตาจากสวรรค์ตัดสินแล้วก็ดาวนับร้อยร่วมมาเป็นสักขีผมจะยอมซื่อตรงไม่ทะนงศักดิ์ศรีผมจะไม่สาดสีไม่มีทางหนีห่างไม่มีวันห่างหนี
อืม อ่ะนับร้อย
Yeah.
เนี่ยรามดีสัมผัสสวยนะ
สัมผัสด้วยเออ
เออ จริงๆเนี่ยร้องให้กันสองคน
ลองให้กันใส่วายมาแล้ว
<laughs> ดูดิละมุนนะ
อืม
ไม่มีอีกแล้ววันที่เธอนั้นมองมา จะฝืนหัวใจมาเก็บไว้
มามาแล้ว
ดูดิดูดิดีงามอะ
เอ อ
ร้องแบบดีงามอะ
โอ้
ตอนไม่มีเธอใจก็ยังไม่ชินลืมเธอง่ายๆมันก็คงจะดีตอนนี้ทำได้แค่แต่งบทกวีตอนที่เธอคายฉันแค่วันนบี
ดี อืม
เรื่องราวมันก็จบลงเหลือเพียงรอยลิฟที่มันยังคงกินเสื้อจางๆที่มันอยู่ข้างๆทางเดิมทางเดิมที่เราเคยสร้างกันรูปที่เราเคยคู่กันใจที่เธอบอกให้กันทำไมเหลือเพียงแค่ทูบควันไม่รู้ว่าเธอหายไปจากกายแต่ใจเรายังให้ค่ามันถึงแม้วันสุดท้ายเป็นฉันเองที่เห็นค่ามัน
โอ้โหอันนี้ได้อะ
สุดท้ายเห็นเห็นค่าตอนสุดท้ายแล้ว
ทูบควันเนี่ยคำว่าทูบควันเนี่ยได้นะ
เรื่องราวที่ผ่าน มีแต่น้ำตา และไม่มีใครที่จะเข้าใจฉัน ไม่ได้คือที่ฉันต้องทุกข์และกล้ำกลืน I still
ฮุกโคตรดีอ่ะเอาจริงๆโคตรชอบอ่ะ
อืม คือน้องแทนมาแบบลุคเนี้ย
เออ ดูแบบโตนะโตเลยนะ
ตอนนี้ผม no way จิตใจของผมยังไม่โอเคไม่เป็นไรเธอจะไปไม่ต้องพูดกันไม่อยากพูดมันให้มันจบลงตรงนี้ส่งสวรรค์ไม่ได้ส่งเรามาคู่กันเราเคยลูบคำและหัวใจฉันมันพังตอนที่เปิดไปหน้าเฟซรูปเธอ
<laughs> อืม
โอ้โห
คู่มันหยิบปากกามาเขียนเราซับทิชชู่อีกสิบม้วนก็ไม่พอกับดวงดาวที่มันเสีย
โคตรดี
อืม
ไปรอยยิ้มแล้วต้องแก้มแดงแดงไม่มีอีกแล้วรอยลิปโอเคตอนนี้ทุกอย่างมันโนรอยทิพย์
อืม
ไม่มีเธอมาคอยชี้ทางขอโทษด้วยที่คิดไปไกลถึงวิวาและฉันเคยบอกแม่เจ้าหญิงคือเธอในวิมานเหลือเพียงความหลังที่ชอบเอาเก็บมาคิดนานโอเคไม่ตาย
ลายที่ อืม
ไม่ไม่ได้ต่างจากพี่ใช่ปากไม่ดีใบไม่ต้องมาใบคำตอบ
โอ้โหโคตรดี
เออ
ไม่มีหมอดูแลไพ่มาใบคำบอกคำปอบมันเจ็บเราตกไปใต้ตาศอกบ่ายวันสุดท้ายยังรอต้องป้ายทางออกขอให้เธอได้ประสบกับที่หวังให้มันจบลงที่ไม่เสร็จกับใจเอาไปฝังสู่ความรักไม่มีแผงความทรงจำอยู่ที่ผังฉันจะเก็บไว้ทุกรูปและรอคอยปาฏิหาริย์ว่าสักวัน
ตอนพุ่งขึ้นมาเนี่ย
เธอไม่ทำกูให้ tripping ขอแค่เพียงเธอมา kiss me น้ำตาที่ตกมันไหลลินตอนนี้อยู่คนเดียวมันไม่ชินตอนที่บอกเลิกเธอนั้นเจ็บไหมคำพูดสั้นๆแต่มันทำร้ายเหตุผลไม่มีมีแต่คำขายรูปภาพของเธอฉันจะเก็บไว้
นี่ก็ขึ้นมาละมุนเยอะเอง
เก็บไว้ทำไม
ความทรงจำความทรงจำ
เรื่องราวที่ผ่านมีแต่น้ำตา และไม่มีใครที่จะเข้าใจฉัน
จะบอกว่าคนเนี้ยมองแว็บแรกอะเหมือนเวจีอะ
อ๋อเออ
D N Y น้องแทนสูงเท่าไหร่อะเธอ
ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะตัวสูงมากนะไม่รู้ตัวสูงใช่ไหม
สูงมากเลยนะเออ อ่ะทุกคนโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้
ดีงาม
ปะไปฟังความเป็นของพวกเราใน recap กันนะคะทุกคนตามมาค่ะ